กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับฉัน789 CH กับเกม Wild Bounty showdown ครับผมมาวันนี้ทุน 1,000 บาทนะคะขอเริ่มต้น bet 20 บาทก่อนละกันนะทุกคน ไปฮะ เบอะแบะไปครับผมโอ้ยขอลดเสียงก่อนไป ลดเสียงแล้วเราก็ไปฮะ scatter ต้องลงแล้วล่ะ เอาและเข้าตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยไหมลงเลยเพื่อนเพื่อเป็นแบบ นะตัวตึงนะฮะลงเลย เราจะตัวตึงมากกว่านี้ถ้าแบบเข้าตั้งแต่ต้นไลฟ์ ลงเลยเพื่อนลงลง มันยังไม่ตึงฮะ เดี๋ยวมันจะเข้าไวไปแล้วมันจะไม่จ่ายไงอะไรแบบนี้ไง เข้าสักประมาณสักกลางคลิปอะไรแบบนี้นะฮะ ปลอบใจตัวเองไปละหนึ่งแมตช์ <laughs> ไปฮะ bet 20หมวกช่อง2ผู้ชายช่องแรกเพื่อนขอไม่ได้เลยไอ้เบงไปต่อ เอาละท่านผู้ชม เราต้องได้ถอนสวย กำไรสัก500ก็ถอนแล้วนะทุกคนนะ กำไรสัก500พอ เอ้ยไม่โลภมาก โบ ได้ต่อไหม เอ อยากได้จัดเลยเอ ได้ไหมเจช่องแรกปืนโอ้โห ได้ไหมเพื่อนเอช่องสองไม่ได้ มันสักเกินปล่อยมวย ได้ไหมโบลโอ้โห อปจะฮือลุ้นจัดเลยได้ต่อไหม เอ้ยเข้าหน่อยดิ เข้าเลย scatter 3ตัวเองเพื่อน โบ๊ะบะโบ๊ะบะผู้ชายช่องสองมา ไม่มารู้เรื่อง เทอร์โบไปดีกว่า ลองเทอร์โบหน่อย ฮึบ โบะ ตั้งรอเอาแล้วเอาแล้วรับชมลงแล้วลงแล้วจังหวะนี้แหละประมาณนี้แหละลง ลงลง มันยังไม่ถึงจังหวะมันไง ไปต่อฮะ ฮึบ ยังไม่ถึงกลางไลฟ์มาถึง2 นาทีเอง นะ โบ๊ะ โบ๊ะลงเลยเพื่อนขอร้อง คุณพี่ขอร้องนายเบง นายต้องลงให้เราเร็วนะเรามาครึ่งทางแล้วนะ นายจะทำกับเราเกินไปแล้ว Wild Bounty showdown เคช่องสองเลย เคได้ไหมไม่ได้ด้วยประเด็น ไปต่อ โบ๊ะบะโบ๊ะบะเธอโบไปเถอะ ไม่อยากลุ้นเลยฮะ ฮึบเจ ดูดิ นายต้องแบบเข้าแบบหนักๆคูณสัก100อะไรอย่างงี้ โบ๊ะ โบ๊ะ โอ้โหกูอยากจะร้องไห้ ร้องไห้ได้ไหมนี่สู ฉันขอร้องไห้ เอาละ นายไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง นั่นแหละฮะ อ้าว เอ้ย มันไหลอยู่นี่ว่า เราจะไม่คาดหวังนะฮะ แล้วแต่มึงเลย มึงจะลงไม่ลงแล้วแต่ แล้วแต่เลย แล้วแต่เลยนะ ยังไง ลงไหม แล้วแต่ แล้วแต่เลย ลงก็ลง ไม่ลงก็ลง ไม่ลงว่ะ อีเวน อุตส่าห์พูดขนาดนี้แล้วยังไม่ลงเลยนะ มันยังไม่ลงเลยนะทุกคน <laughs> เฮ้ย เกินไปแล้ว ไหลจนเข้า ไหลอย่างเดียวเลยก็ได้นะ สัก1,500อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม โอ้โห เกือบเต็มกะลาเบล มือกดให้ยิกยิกยิกฮะ โบ๊ะ แบบลงทีเดียวเลย3ตัวอะไรเงี้ย ไม่ต้องรอละ นะ นั่นแหละเพื่อน ไหลต่อ อือหือ ขอหน่อย ขอหน่อยจะได้ไหม scatter 3ตัว โบะอะไรต่อไหมจ๊ะ อะไรต่อจ๊ะ โบะ เสียบห้วยบ่ สู เราสิเหียบห้วยไหม หูเรื่องแล้วล่ะ นั่นแหละเพื่อนหมวกต้อง2ต้องมาแล้วจังหวะนี้เพื่อนการ มันไม่นับเพื่อนแล้วอาเบ30ไปเลยละกัน พี่ชักจะศูนย์แล้วนะ พี่ศูนย์แล้ว พี่ศูนย์แล้วน้องหือเคช่องแรกไม่น่ามาจัด ไปดิ ไปดิ อย่าปุยหมวกทั้งสอง อือหือไม่ลงอะไรเลยไอ้เบง scatter ต้องลงแล้ว scatter 3ตัวเองนะ ทำไมเข้ายากจังล่ะ มันหลีหลาเมียสู ไป โบะ โห ว้าว30 บาท ฮึบ ฮึบ นาย ทุนพันนะนายนะ นายได้ยินเราไหมสู ถ้าทุนพันนะ เอาละ เรียบร้อยฮะ เจ๋งฮะ อย่าเพิ่งหมดหวังฮะ ถ้าตังยังไม่หมด โอเค หมดหวังได้ละ แบน เราจะไปเล่นเกมนี้อีกแล้ว เจ็บแล้วจำเขาว่าคน เจ็บแล้วทนเขาว่าแอด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Some of them a Allah, side them a cover me satellite Allah.